Easy Tax Startup วันนี้เสนอตอน ลงทุนแฟรนไชส์ไก่ย่าง 5 ดาว การลงทุนค่าแรกเข้าแฟรนไชส์ 3,000 บาท เก็บครั้งเดียว ระยะเวลาสัญญา 1 ปีต่อสัญญาไม่มีค่าใช้จ่าย งบลงทุน 15,000 บาท จนถึง 500,000 บาท ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่ผู้ประกอบการเลือก เงินทุนหมุนเวียน 30,000 บาท ค่า Market Fee 1.5% คุณสมบัติ ผู้สมัครแฟรนไชส์เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย มีความพร้อมทางด้านการลงทุนตามรูปแบบของร้านที่เลือก สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขของบริษัทได้อย่างเคร่งครัด รักในการขายและบริการ มีบุคลิกภาพที่ดี และมีความพร้อมในด้านบุคลากร สามารถเข้าร่วมกิจกรรม ประชุม อบรม สัมมนากับทางบริษัทได้ ขั้นตอนการสมัคร ยื่นเรื่องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ทำสัญญาและเข้าอบรม เป็นเจ้าของธุรกิจเตรียมตัวเปิดร้าน สิทธิประโยชน์ของแฟรนไชส์ สิทธิ์ในการใช้แบรนด์ เครื่องหมายการค้า อบรมบริหารจัดการร้าน ออกแบบเตรียมความพร้อมก่อนเปิดร้าน ช่วยเหลือช่วงเปิดร้านและให้คำแนะนำ จัดกิจกรรมทางการตลาด คู่มือปฏิบัติหน้าร้าน การใช้สูตรหรือซื้อวัตถุดิบ สินค้าจากบริษัท เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไก่ย่าง 5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว